เฮ้อ เซ็งจัด ทำไมฉันต้องมาทนกับปัญหา ฝนตกตากผ้าไม่ได้ กลิ่นอับ ผ้าเหม็น ผ้าแข็ง ไม่นุ่ม เฮ้อ แคตตาล็อก Friday ขอแนะนำ ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่ม อีซี่เดย์ กลิ่น Fresh Floral สูตรเข้มข้นพิเศษ ส่งพลังความหอมจากดอกไม้และผลไม้นานาพันธุ์ กลิ่นหอมติดผ้ายาวนาน เสริมด้วยพลังความนุ่ม ให้ผ้านุ่มฟู รีดง่าย สวมใส่สบาย ดีต่อใจ เพราะอ่อนโยนต่อผิว และช่วยถนอมใยผ้า และคุณสมบัติที่คุณแม่บ้านต้องกด love เพราะช่วยลดกลิ่นอับแม้ตากในที่ร่ม หมดปัญหากวนใจเรื่องผ้าเหม็นไม่นุ่ม ด้วยผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่ม อีซี่เดย์ สูตรเข้มข้นกลิ่น Fresh Floral และสะอาดนุ่มขั้นสุด เมื่อผนึกกำลังกับผลิตภัณฑ์ซักผ้าชนิดน้ำ อีซี่เดย์ สูตร ทรี อิน วัน กลิ่น Fresh Floral ยิ่งใช้คู่กัน ยิ่งสะอาด ยิ่งหอม